นี่แหละพี่น้องเอ้ยสุขที่นี่เมืองป่ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคอน กินเขาอีมีมแล้วก็พร
กินข้าวอิ่มๆแล้วก็ฟ้อนบ่
วันนี้ฟังเสียงพิณ เสียงพิณมวนมวน จากไม่ห่างของเราครับ นะครับ
ยกยกข้างหนึ่ง
ไหนเนี่ย โอ้ อันนี้ผมเป็นความสามารถพิเศษที่อย่างดอกครับ เพิ่นเกิดมาเพิ่นถือพิณมานำ อันนี้เขาเอ่นว่าไล่อย่างเกาะ ไล่คำไทย และเสิร์ฟบังไฟ เอ้าสอบพรครับช่วงนี้สอบพรบังไฟให้เข้ากันเด้อ
ไล่ไหนนี่
อย่าลืมทาสวัสดีเด้อ
ไล่ไหนไล่ไหน
สวัสดี
ไล่ไหน
ลูกถามพ่อจะไปไหนเพิ่นว่า พ่อจะไปเอาบุญบังไฟ ลูกเรียกว่าพ่อบุญบังไฟอะไรตอนนี้เพิ่นว่า การแสดงนี้นะครับไปโชว์ไก่ถึงเยอรมนี เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าฟังเสียงพิณเสียงแคนข่าว อยากอายุเล่าไปหอดลอยปีเพิ่นว่า ตั้งขบวนเด้อนางรำเฮาเด้อ นั่นจะเรียนกันมันนะพ่อนี่มันถือกัน
เคยเห็นแตะท่อเหลียง
อันนี้เป็นอย่างนี้
ท่อเหลียง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกระดาษบริจ้างได้บ่ดิ จ้างจ้างสีซ้ำไหนเนาะ วันนี้แสดงความยินดีกับคุณบอยอาทิตย์นะครับ เอาบุญบ้านนะครับ เอาบุญเพื่อน ปีนี้เป็นปีที่สาม พ่อกับมาแต่ปีแรกนะครับหลังคามพอดีที่สามเลยนะครับ ขอบคุณครับไทยบ้านอาจจะบอกว่าก็บอกจะหาปีเนี่ยก็มามวนแต่เนาะ ขอบคุณครับ จบสิ่งจากสิ่งที่แล้วพี่น้องเอ๋ยมาฟังเสียงแค้นบนมวนพี่น้อง
อ้าวเขาเลย
โอ้ย เมืองเอ๋ยเมืองไทยสามัคคีคุ้มครอง องค์พระเจ้าอยู่หัว พระราชินีต้อง เมืองไทยไว้ จงเจริญเมืองไทยไว้ จงเจริญโอ้ยเด้นอ โอ้ ยเด้ นอ ขอบพระคุณค่ะ
เอาอวยพรให้บ้านไม้เพิ่นแน่ เออบุญบ้านไม้เพิ่นนี่อวยพรอวยพร อ่าลำอวยพร อ่าเออเออ
อวยพรมาจากไหนล่ะไอ้
เออ เอาเอา อืม
บ่ได้เตรียมมาสิเหลือบัดมาโอบัด
เออ เอาเอาหมอลำผู้ชายอวยพรก็ได้เอา
เร็วๆผู้ชายขึ้น
อืม
รับอวยพร
เออ <laughs> อ่า
หาแต่บองเมื่อเนาะ
อ่า ไปไปไป
ฟังแต่เสียงแค้นนั่นแหละ
ลุกนะแม่หมอลำพอไส้นะลุกขึ้น เอาแม่
จ้างปีที่สี่เด้อไปหารับรับหวยพรมาเด้อ รับหวยพรเด้อ
ถือแป้งให้แม่ถือแป้งถือแป้ง สุริเมืองฟ้ามีแต่เด็ดครับผมพี่น้องเอ้ย สุริเมืองฟังฟังเสียงแค้นแล้วก็ฟ้อนพี่น้อง คือพ่อสมัยเก่าอีพ่ออีแม่เฮา สมัยแต่งหมอลำอันใส่ถังแดงคุณแม่ แล้วก็ไปตัดกาเผามาอันเป็นเวทีนั่นนะ เออตบ สมัยพุ่นละนะครับ โอ้ย
พ่อให้เป็นกินอายเนาะที่ใจเขามาฟังล่ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เอาเพิ่มเอาโบสถ์ได้ป่ะเนี่ยโบสถ์เลยอาจารย์
เตรียมเตรียมมากแค่นี้ครับ
อ่ะคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
โปงล่างโปงล่างแน่ป่ะดิอาจารย์โปงล่าง
คีย์บอร์ด ว่าอาจารย์อาจารย์คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเสียคนมากเหมือนเลยครับนี่เอามาพอดีพองาม
อาจารย์คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมาเนี่ย เหลือคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด